ดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะมาดูกีฬา
กรรมการทีมกรรมการครับขอโทรศัพท์จับเวลาหนึ่งเครื่อง นะครับ
ทำยังไงลูกโป่งถึงจะแตกนะคะ
ขอโทรศัพท์จับเวลาหนึ่งเครื่องครับ
มีการวางแผนกันแล้วนะสีแดงนะ
โอเคนะเดี๋ยวรอนาฬิกาจับเวลาแป๊บเดียวครับทุกท่าน เดี๋ยวรอแป๊บเดียว
ขอนาฬิกาจับเวลาหน่อยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเอาซ้อมก่อนซ้อมก่อนตอนนี้ต้องทำ
บอสแนนครับบอสแนนขอโทรศัพท์หน่อยครับ
ซ้อมเอวมา ซ้อมเอวด้านหน้าฮึดฮึดฮึดเยอะเอ้าฮึดอีกทีอีกทีอีกที ช่วง ชั่วโมงนี้ไม่ต้องเขินแล้วล่ะ
มันจะเปิดแฮนก่อน
พี่มานะด้านหลังฮึดโอ้ยด้านหลังแหม โอ้โห อันนี้ดูวันมากเลยดูวันอ่ะด้านหลัง
ดูความสนุกสนานสัมพันธ์ทางไมตรีกันนะคะเนาะ
โอเค ได้ได้โอ้ยผมเห็นคู่นี้แล้วยืนยืนยืนหันหน้าไปหาผู้ชม สูสีครับได้เสียนะถ้าเป็นมวยนี่ปัดนะครับปัดหัวตัวเท่ากันเป็นอันใช้ได้นะครับผมสูสีนะ นะ เออโอเคนะได้หรือยังนาฬิกาจับเวลากรรมการเอ้ย นาฬิกาเอ้ย กรรมการตอนนี้เนี่ยพะวงทุกเรื่องเลย นะครับจะเข้าข้างทีมไหนไม่ได้เลย นะ เข้าข้างทีมผิดชีวิตเปลี่ยนด้วยนะเราก็ถ่วงเวลา เอาพร้อม พร้อมพร้อมหรือยังเออ ครับ นักกีฬาพร้อมแต่กรรมการยังไม่พร้อม มันจับเวลาจังไหนวะท่าน โอ้ยน้องผู้เรา เริ่มใช้มือเริ่มใช้มือมาข้างหลังมาข้างหลังมาข้างข้างหลังมาอีกข้างหลังมาอีกทีได้อีกทีได้ข้างหลังมา เฮ้ยเฮ้ย ตั้งห้าบอกไว้ให้มัน อีกทีอีกที อีกที เอว ทั้งหมด
ยี่สิบสามวินาที
ยี่สิบสามวินาทีนะครับผม
ยี่สิบสามวินาที
อ่า
คนตัวเล็กจะปลิวแล้วนะคะ
คือ ตูมตามเหมือนโกรธใครมา
ไอ้ที่ทำมาไม่ได้ทำการบ้าน
ตุ้มตามซัดจะเต็มที่เลยนะคะโอ้ย
รู้สึกเก็บกดยังไงไม่รู้ พอเป่าปี๊บนี่สะใจเลย
เออ
นะ
ให้คนตัวเล็กๆจะกระเด็นอยู่เลย
เราไม่ดูเพื่อนเลยเพื่อนหัวที่หัวกันตูมตามก็ยังจะตาม
ไม่ไม่
โอ้ยคู่ต่อสู้ไม่เท่าเทียมกันเนาะ
คือเขาเขาจะเรียกแรง
ตัวเล็กได้
หนึ่ง
เอาเริ่มเอา
มามาอีกทีอีกทีเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คู่นี้สูสีค่ะคู่นี้
ทำเวลาไปกี่วินาที
เท่าเทียมกันเนาะ
สิบวินาที ดีใจด้วย
โอ้
ฉายาเบียร์สิบวิครับผม
ยเนาะ
หัวไม่ระวังหัวระวังหัว
ระหว่างคนตัวเล็กกับตัวใหญ่นะคะโอ้ยเนาะ
เอา เอาอีก
โอ้
เอาเหลืออีกลูกเหลืออีกลูกเหลืออีกลูกเอามา
เอาเอาเอา
อีกลูกนึง แล้วทำไมไม่หันหน้าหากันมาเนี่ยเออเอาแม่เออเออ
เอา
เอาเร็วอีกอีกเร็วเร็วให้ไวเร็วให้ไวให้ไวให้ไวอีกที
โอ้ ย
เฮ้ย อีกทีนึงอีกทีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกทีนึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
อีกทีนึงอีกทีนึงเฮ้ย
คนข้างหน้า
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว
คนข้างหน้าตัวเล็กคนข้างหลังตัวใหญ่
เอาตั้งหลัก
คนข้างหน้าหมดแรงแล้วค่ะ
เอาเร็วเร็วเร็วเอาเร็วเร็วอีกที อีกทีนึงอีกทีนึงเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เว้ยเอาเปลี่ยนไป เท่าไหร่
เป็นไปตามที่แม่รองกำหนดไว้
เท่าไหร่
ไม่ถึงนาที ห้าสิบเก้าวินาที
เนี่ย โอเคนะ
แม่จันหอม เดี๋ยวสักครู่นะครับแม่จันหอมรบกวนขยับรถหน่อยครับ
อ่า อีแม่อีแม่คอยแม่
รบกวนขยับรถหน่อยครับผม
จับรถให้ผมหน่อย นะครับ
แม่จันหอมขยับรถนิดนึงครับผมพอดีทีมงานจะเอาจักรยานออกครับ
ครับ เอ่อเจ้า เจ้าของรถหมายเลขจันหอมชาแนลครับขยับรถด่วนครับผม
แม่จันหอมครับ
ตอนนี้ ล้อข้างซ้ายหายไปแล้วครับ
ครับผม
ไปที่รถของท่านด่วน โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้ โอ้ สีเขียวไอ้อีกแล้วนะคะสีเขียวนะคะ สีแดงต้องสู้แล้วล่ะค่ะเนาะสีแดงต้องลุกขึ้นสู้แล้วนะคะ
เราจะไม่พูดอะไรเลย เราจะสงบปากสงบใจ ห้าที่สองครับผมสีแดงครับผมคล้องเลยตรงมือครับ อ่าสีเขียวนะครับสีเขียวรับรางวัลนะครับ
ขอเชิญตัวแทนทีมสีเขียวรับรางวัลเหรียญทอง
รางวัลเหรียญทองชนะเลิศนะครับผม อ่าโอเค นะครับแดดร่มลมตกแล้ว แล้วก็มีคนแอบไปนอนแล้วทุกคนหันกล้องไปทางด้าน
กระท่อม
ภูเขา
กระท่อม
หันไปครับผม
ครับ
หันกล้องไปครับ
ครับผม
หันกล้องไปครับ หันกล้องไปครับมีกรรมการหนึ่งท่าน
นี่ นี่คือ นี่นี่คือวิธีการเตรียมทีมนะฮะครับผมเป็นการซักซ้อมเตรียมทีมของทีมมั่งมีนะครับผมครับ
แอบอู้งาน โอ้ย
นี่คือยุทธวิธีในการเล่นฟุตบอลนะ
ครับเก็บแรงเอาไว้
ฮะ
มีการทำสมาธิก่อนเล่นนะครับ
โอ้
นะ ก็นั่นแหละครับ เราจะซูมไปจนกว่าเขาจะรู้สึกตัว ตอนนี้เข้าเฝ้าพระอินทร์ไปเรียบร้อยนะครับสำหรับกรรมการ
พักผ่อนข้างกองฟางนะคะเนาะพักผ่อนก่อน
โอ้ย นอนไม่ปรึกษา
อ้าว
ครับก็ไม่ปรึกษา ตอนนี้เขาตัวแล้วครับทุกคนหันกล้องกลับมาครับผม เออทำไมเราดูเปื้อนกับหมูแฮะ
อ่ะเดี๋ยว
กี่โมง
ตอนนี้บ่ายสามครึ่ง
เวลา สี่โมงเย็นเราเจอกันกิจกรรมประลองความแม่นยำหนังกระติกชิงความแม่นยำกันนะครับหนังกระติกนะฮะ
ครับ แล้วก็วิ่งกระสอบ
แล้วก็วิ่งกระสอบนะครับนะฝากหัวหน้าทีมทั้งสองทีมนะครับทีมสีเขียวแล้วก็ทีมสีแดงจัดเตรียม
อ่า
ตัวนักกีฬาให้พร้อมด้วย
ถูกต้อง
นะครับผมแข่งยิงหนังสติ๊กประลองความแม่นนะครับทีมละสามคนนะครับทีมละสามคนนะครับแล้วก็วิ่งกระสอบนะครับทีมละหกคน นะครับชายสามหญิงสามนะวิ่งกระสอบนะครับชายสามหญิงสามส่วนประลองความแม่นหนังกระติกนะครับนะทีมละสามคนขอชายสองหญิงหนึ่งนะครับหนังกระติกชายสองหญิงหนึ่งนะครับของแต่ละสีนะครับแล้วก็วิ่งกระสอบนะครับชายสามหญิงสามนะครับสีละหกคนนะครับตอนนี้พักผ่อนตามอัธยาศัยสี่โมงตรงเรามามันกันต่อครับทุกท่าน
ช่วงนี้ช่วงพักผ่อนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่ดากกอกด้วยนะคะขอบคุณค่ะนะคะก็พักผ่อนนะคะดื่มน้ำนะคะ